วันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 เวลา 9:18 น.นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลานหินโค้งที่เราเห็น มวลน้ำมหาศาลได้ยึดครองลานหินโค้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ประจักษ์แก่สายตาของทุกคนในขณะนี้เวลานี้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่ล้างชามก็จมน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านจะได้เห็นว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้น เกิดจากมวลน้ำมหาศาล เป็นธรรมชาติล้วนๆไม่ได้ปรุงแต่ง แล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร เพื่อที่จะให้ท่านได้เห็นความชัดเจนนี่ คือที่ล้างชาม ที่ล้างถ้วยล้างชามแล้วก็ล้างแก้ว เกือบมิดแล้ว หินที่เราเคยเห็นตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ นี่คือภาพที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนแต่วันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่า สิ่งเหล่านี้ได้ปรากฏแก่สายตาของเราท่านทั้งหลายแล้ว และฝูงปลามากมายเลยทีเดียวที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำ เปรียบเสมือนบ่งบอกว่า นี่คืออาณาเขตของปลาทั้งหลาย ในขณะที่กำลังถ่ายทำวิดีโออยู่นี้มวลน้ำก็กำลังไหล น้ำไม่ได้หยุดนิ่งน้ำทั้งไหลด้วยแล้วก็ขึ้นเป็นระยะระยะด้วย เราก็ต้องคอยตรวจสอบดูตลอดเวลา ว่าน้ำเนี่ย จะขึ้นสูงมากน้อยเพียงไร รู้ก็ทั้งรู้อยู่ว่าน้ำขึ้นแต่เราก็ต้องทำใจเพราะทำอะไรไม่ได้ นอกจากเก็บของที่สำคัญขึ้นสู่ที่สูง แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับสภาพ นี่คือสภาพของโต๊ะที่วางอยู่ที่เราเห็นเนี่ย โต๊ะวางอยู่ตรงนี้โยมก็คิดดูเองแล้วกันว่าน้ำเกือบมิด นี่คือโต๊ะนี่คือบริเวณวงในส่วนวงนอกที่พระนั่งเณรนั่งเนี่ยก็จมน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่จริงแล้วการคาดการณ์ของเราเนี่ย ตรงกันเพราะว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์เนี่ยประชุมหลายครั้งด้วยกัน ว่าน้ำจะสูงในระดับหินโค้งตอนนี้ก็ เท่ากับที่เราคาดการณ์แล้ว มีฝูงปลามากมายเลยญาติโยมทั้งหลายเนี่ยคือฝูงปลาที่มาลอยอยู่ ในบริเวณที่เราเห็น ในลานธรรม นี่คือบรรยากาศที่จะถ่ายทำไว้ ให้กับผู้ที่ อยากจะศึกษาเรียนรู้ ทางประวัติศาสตร์ของวัดปัญญานันทาราม น้ำกำลังไหลอย่างไม่หยุด ด้วยอานุภาพ ที่มีมวลน้ำมหาศาล โดยเฉพาะวันนี้ก็เหมือนกับชี้ชะตาชีวิตเหมือนกัน ถ้าน้ำขึ้นมากกว่า1 ฟุต นั่นก็หมายความว่า ภารกิจ ทั้งหลายก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ในขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับสภาพที่ปรากฏ นี่คือกองที่ต้องย้ายมาจากทางด้านล่าง นี่คือกอง แล้วก็นี่คือระฆัง ที่เราต้องย้าย มาเพื่อที่จะสะดวกแก่การส่งสัญญาณ นี่คือศูนย์สืบอายุพระพุทธศาสนา100 ปีปัญญานันทะ ห้องประชุม พระอาจารย์มหาเพียรอนุจารี 80 ปี ของท่านครบรอบ 80 ปีท่านก็สร้างให้ นี่คือฝูงปลาท่านทั้งหลายที่แหวกว่ายอยู่ที่ ลานธรรมแห่งนี้ เราก็จะได้เห็นว่า เราไม่เคยคิดกันมาก่อน มวลน้ำมหาศาลญาติโยมที่เคยยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งผ้าป่า แต่วันนี้ได้รับอิทธิพลจากน้ำ 100% น้ำยึดครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาพแห่งความทรงจำเหล่านี้จะปรากฏแก่สายตาของท่าน ที่ไม่ได้มีโอกาสมาเยือนวัดปัญญานันทาราม แต่อาตมามีความรู้สึกว่าอยากจะบันทึกภาพแห่งความทรงจำนี้ไว้เพื่อเป็น อนุสรณ์ชีวิตในการที่ได้อยู่ร่วมในการก่อสร้างวัดปัญญานันทาราม วันนี้ก็ได้ประจักษ์แก่สายตาของทุกคนแล้วเพราะว่าขณะที่กำลังถ่ายทำอยู่นี้เวลา 9:20 น.ด้วยกัน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ท่านได้ เห็นอยู่นี้ก็ถือว่านั่นแหละคือเศษเสี้ยวของสิ่งที่กำลังประจักษ์แก่สายตาส่วนด้านในเนี่ย ยังไม่ได้เข้าไป ยังไม่ได้เข้าไป ยังไม่ได้เข้าไปเพื่อที่จะได้สำรวจตรวจตราแต่ในขณะนี้เวลานี้เนี่ยก็ได้ ทำหน้าที่บันทึกเก็บชิ้นงาน ไว้เพื่อที่จะให้ผู้ที่ได้มาพบเนี่ยได้เรียนรู้ชีวิตอีกต่อไปจบการรายงานข่าวจากพระปลัด